ชีวิตอีสานเฮา แต่พ่อแต่แม่แต่กี้เนาะ แนวอยู่แนวกินก็บ่อึดบ่อยาก หน่อไม้ปลูกไว้หัวไร่ปลายนาก็ได้เก็บมากิน สาวขอนแก่นก็ได้ไปเก็บมาที่พ่อเลาปลูกไว้ <coughs> พาหมู่พาพวกไปเก็บมาแกงยามมื้อใดว่างๆเสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้อง ฝนตกใส่จั่งซี้ บ่อึดแต่แนวอยู่แนวกิน คันว่ากบว่าเขียดก็จักมาแต่ไสกะดอกกะเดี้ย ปลาข่อนก็พ้องนั่น สาวขอนแก่นก็ไปหาปลาข่อน เหยียบเข้าลุยเข้า ปลาข่อปลาเข็งก็บ่อึดบ่อยากได้กินน่ะ คันว่าหญ้าว่าควายจั่งซี้ก็อิ่มแป้เอาโลดพี่น้อง ค่ำแลงมาก็ไล่งัวไล่ควายเข้าคอก วิถีอีสานเฮา ไก่ก็เลี้ยงกินเอง เป็ดก็เลี้ยงกินเอง ฮอดยามแล้งฝนตก อากาศอ้าวๆก็มีเห็ดเก็บกิน หมากสีดาหมากไม้นี่ก็บ่มีดอกโรคอันต่างๆน่ะพี่น้อง ก็ได้กินนำนกนำหนู เดี๋ยวนี้จักโรคอิหยังเนาะ <laughs> สาวขอนแก่น สาวขอนแก่นไปเฮ็ดนาแดดร้อนเปรี้ยงๆ พอเสียแล้วก็เลยพากันเฮ็ดนากับน้อง เลี้ยงไก่เลี้ยงกา น้ำอยู่ในหนองในนาขุดสาไว้จักสา นาแต่ละหม่องเนาะพี่น้อง บ่อึดแนวกินอีหลี อันนี้เอามาเว้าสู่กันฟังพี่น้อง บักนาวก็ดก บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นอิหยังอะโลด บักพริกก็บ่ได้ซื้ออันกินเพิ่น เฮาปลูกทิ้งไว้มันก็เกิดก็งามเนาะ เบิ่งนาสาวขอนแก่น พ่อทิ้งไว้ให้ เอาโอเคพี่น้อง มาเว้าสู่ฟังแค่นี้ล่ะ